โอเค สวัสดีครับ ก็มาเจอกันใน map Giant Simulator กันอีก เหมือนเดิม ก็ ผมก็ อะไรวะเขาเรียก ได้สัตว์เลี้ยง rainbow แล้วก็ได้นี้มาแล้ว บวกเพิ่มอีก2ตัว ซึ่งดีนะระบบเนี่ย เราได้มาฟรีๆเลย รีบเข้ามาเก็บกันเลย ถ้าใครยังไม่ได้นะ โอเค ก็ผมก็เก็บอันนี้ครบ8ตัวแล้ว อะไรวะเขาเรียก โคโค่เรนโบว์แล้วก็ อะไรวะเขาเรียกเกตหิมะ 46 ซึ่งผมจะมาซื้อ ชุดกับ ดาบเว้ย เก็บกว่าจะได้ ก็แบบเก็บแล้วกะว่าจะมาซื้อให้ดูเลยทีเดียวไง โอเค ดาบก่อนเลยเริ่มแรก ปื๊ด ได้มาแล้ว เลเวลไม่พอ ได้มาแล้ว นี่ แล้วก็ไปซื้อชุด 25 ล้าน ปึ๊ก winter Warrior เชดได้มาแล้ว นี่ โคตรหล่อเลย เป็นไง หล่อมาก หล่อจังวะ วุงวุง ดูดิมันมีอันนั้นออกมาด้วยนะ ชุดอะ แบบระเบิดพลังอะ เห็นกันไหมว่าแบบเป็นกลมๆออกมา เห็นไหมเห็นไหม บุมบุม โคตรเท่ เท่จัด ตอนวิ่งก็มีนั้นด้วย เอฟเฟกต์ ดึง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  ผมขอดูดาบหน่อย 9M โอ้ แล้วถ้าสมมุติเราไปเทียบกับ เดี๋ยวผมลองไปเทียบให้ดู ถ้าสมมุติเราเอาไปเทียบกับ ดาบในตู้สุดท้าย ซึ่งผมคงไม่ได้เติมอะ ไอเกมพาร์ทอันเนี้ยไม่ได้เติม ช่างเถอะ ค่อยมีอะไรสำคัญสำคัญมานะในอนาคตค่อยเติมแล้วกัน ไม่เอา เอาอันนี้ก็ได้ มาหน่อย มาหน่อยเร็ว ไม่ได้เลยวะ งั้นเอาอย่างนี้แล้วกัน Auto Sell Auto Sell สักอันเถอะ โอเค ใส่เข้าไป เฮ้ย อันนี้เวลเยอะกว่าอีกอะ ใช่ไหม อันนี้เวล112อันนี้เลเวล134ตีก่อน โอเค เท่ากันละ อันนี้ 1.29 โห ต่างกันเท่าตัวเลยอะ แจมแจม โหดกว่า ที่ซื้ออะ ที่ซื้อด้วยนี้โหดกว่า โอเค โหดกว่าเท่าตัวเลย นี่โคตรเท่ เชี่ย เท่เท่ ภาพนี้ถ่ายเอาไว้ ดึง โอ้ย อะไรวะเนี่ย อื้อ ขึ้นดีวะ ขึ้น อ่ะ ไอเวน เออ เข้าได้สักที เออ มันมีปุ่มนี้หรือวะ แต่ผมไม่ใช้ <laughs> โอ้ย ผมก็เก็บได้ 90 ล้านละ เดี๋ยว ขอปรับเสียงก่อน ดังไปไหม โอเค ประมาณนี้ก่อน ผมก็เก็บได้ 90 ล้านละ เจ้าจะมาเปิด เอาอันเนี้ย โร ไม่รู้แม่งไม่รู้เรียกอะไรเหมือนกัน ก็คือผมมีอยู่แล้วไงตัวหนึ่ง ผมมีอยู่แล้วตัวหนึ่งก็คือถ้าได้มาอีก9ตัวก็จะทำเป็น เขาเรียกอะไร ทำขึ้นไชนี่ ขึ้นไชนี่ได้อีก2ตัวใช่ไหม โอเค มา เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอ้โห โคตรเจ็บอะ เก็บเป็นวันเลย โอเค มาเริ่มเลยผสม unlock ปึ้ง โอเค ปึ้ง แล้วก็ถอด อันนี้ออก เอาออก แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไป ใส่อันนี้เข้าไป เป็นไง หล่อนะ หล่ออยู่นะ โอเค ก็ rebirth ด้วย ก็เลเวลเท่าไหร่ดูกันชัดๆ 4.6 billion เนาะ โอเค rebirth ปั๊ม ครับ ได้เท่าไหร่มา หมดโคตรไวอะ 4.6 billion จะได้ถึง 8 ไหมว่า เดี๋ยวลองดู ขึ้นช้าอยู่นะ ไปเรื่อยๆเลย ดึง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  ก็ใช้ได้อยู่ ไป อัพรัวๆ โห อัพยาก โห แจม จะถึงหน่วย จะถึง 300,000 ละ ถึง โอเค สวย โห มาไกลเหมือนกันนะเนี่ย แจม โอเค บวก 900 ตอนการเก็บ 1 ครั้ง ไม่รู้ผมจะทำเรนโบว์ทันป่ะนะ เพราะผมไม่ได้เติมอันนี้ไง ถ้าเติมมันจะได้เรนโบว์ตัวหนึ่งด้วย เรนโบว์โกรนะ โอเค โอเค คลิปนี้ก็ มีแค่นี้แหละเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บายบาย แล้วเจอกัน บาย